สวัสดี พบกันอีกเช่นเคยนะคะ บ้านพยุงวงษ์ยินดีต้อนรับจ้ะ บ้านพยุงวงษ์โดยป้าดมค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าดมพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ป่าค่ะ ดอกไม้ป่า ดอกคัดเค้าค่ะพี่น้อง ดอกคัดเค้า อันนี้คือดอกตูมค่ะ ดอกตูม ดอกตูม พอได้อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ บาน นี่คือดอกบานของดอกคัดเค้าเด้อค่ะ ต้นคัดเค้านี่เป็นพรรณไม้เถาค่ะพี่น้อง ขึ้นพาดพันเรื่อยไปตามต้นไม้ หรือถ้าบ่มีต้นให้พันก็สิขึ้นไปเองตามธรรมชาติค่ะ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นว่าหนามลิดเค้า บางหม่องบางจังหวัดเพิ่นก็เอิ้นพญาเท้าเอว หรือคัดเค้าหนาม คัดเค้าเครือ เค็ดเค้า บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นคันเค่าค่ะพี่น้อง หรือเขี้ยวกระจับค่ะ ส่วนมากดอกคัดเค้าหรือต้นคัดเค้านี่สิเกิดตามป่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง สิมีหนามค่ะ นี่ กิ่งของคัดเค้านี่สิมีหนาม สรรพคุณเพิ่นว่าฮากกับผลนี่เพิ่นว่าเอาไปต้มบำรุงเลือดค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นดอกไม้ป่า บางคนเพิ่นก็มักปลูกเป็นไม้ประดับ สมัยก่อนนี่หลายค่ะพี่น้อง ทุกวันนี่บ่ค่อยเห็นทุกมื้อนี่ นี่ค่ะ สิเป็นกิ่งแล้วก็มีหนามออกตามกิ่ง หนามแหลมคม นี่ค่ะ ป้าดมนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งดอกคัดเค้า นี่คือต้นของคัดเค้าค่ะพี่น้อง ต้นนี้สิบ่มีต้นอื่นให้พันเลย สิขึ้นไปเอง ใหญ่ขึ้นไปเองค่ะ ต้นคัดเค้าต้นนี้เกิดอยู่สวนที่พ่อบ้านเพิ่นเที่ยวไปดูแลค่ะพี่น้อง สวนนี้ก็มีต้นไม้หลายอย่างคือกันค่ะ พอดีช่วงนี้ดอกคัดเค้าออกดอกก็เลยนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ป้าดมนำมาให้เบิ่งให้ชม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่รับชม ชมแล้วพอใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดให้กำลังใจป้าดมนะคะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ป้าดมจะนำสิ่งดีๆ ที่บ่ค่อยได้พบได้เห็นมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเด้อค่ะ โอกาสนี้โชคดีเจอกันใหม่นะคะ โชคดีมีชัย ไปมาปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ทุกท่าน แถมค่ะ แถมนี่ดอกหนามคมค่ะ หนามคมนี่คมอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ โชคดีมีชัยจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า